สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้ม โอ้จักหน่อยเพิ่นนี่ดูดน้ำขึ้นมา ใส่กระพุ้ยไว้ให้เด็กๆโคตรพักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาหับส้มก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อฝากรับส้มคลิปให้เด้อ เพื่อหยังเนย เพื่อจักรยานไฟฟ้าบ่ เพื่อรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย โฮดซอยปะดาวแม่น้ำ
เอามาน้อยสักแค่ตะลุกกับพ่อ
อ้าว
เดี๋ยวเราบอกละลายนึงเราสิลุก
อาชิโรกถิ่มนะเอามาน้อยโพด โอ้ นี่นะคุ้มเขายังว่างอยู่เนาะ
ไปเอาใหม่อยู่คนอื่นก่อน
ใช่ตะลุกในร้านของเราก็มีติ บ่แม่
โอ้แล้วชิโรกถิ่มคันดาบเอา
เราเอาหลายเลย
แต่จะคุ้มอ่ะนี่
ได้หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเขาคุม
ปูเจ้าคือปลูกหาเบี้ยผูกลุ่มเดียวนี่ สามเนาะ
มันบ่แตกออกจากกันเด้ บ่อยากให้มันแตกออกจากกันถ้ามันบี้ออกมามันยามันตาย
เพราะว่าย่านนั่นน่ะเนาะ ย่านมันบ่ติด คุ้มได้ที่มันบ่มีหมากข้าวโพดนะพี่น้องแต่ว่าข้าวโพดเฮาก็ตัวได้ใหญ่วิทย์ขึ้นอันนี้ก็วิทย์ได้นี่
นี่ไงบ่ได้เด้
ตัวได้ที่มันใหญ่วิทย์ตัวได้บ่วิทย์ก็ย่ามันเนาะพี่น้องหาอย่างอื่นมาปลูกแทน
คนลงไง
โอ้ตัวนี้ที่สิตายเบิดเลยเหี่ยวนี่นะ
ฮะ
ตัวนี้นะสิตายเบิดแล้วนะ
ยังตาย
ข้าวโพดนี่
ยังไม่ตาย พอเลยนะตัวโหดมันดอกนี่โหดตัวนี้
โหดเถื่อมันขึ้นเนาะเนย
เลี้ยงพอดาวฮดนี่
โหดไปโลดโหดเลยตัวได้บ่ทันโหด
ถ้าก็อยากโคตรให้มันคลื่นลื่น
เดี๋ยวมื้ออื่นพอดาวเขาเมื่อบ้านกับซื้ออัน นี่นะบัวน้อย
บัวน้อยมาให้ดอก
มื้ออื่นเลยตามสัญญาไปซื้อมื้อใดก็บ่ได้ซื้อ มื้ออื่น
บัวตัวนี้ เนี่ยก็เอา กระปูละอันพอดาวอ่ะ
กระปูละอัน
ปูละอัน บัวใหญ่พอดาวให้จัดการ เย็บแล้วเพิ่นไปฮอนนี่ดิ
<laughs> ถือไฟช็อต เอามาบ่น้อยโพดว่าซั่นเสียดายเด้บ่ ไปเอาใหม่ อู้ยต้นนี้นะงามบ่รีบแน่นะสมบูรณ์เนาะ
สองต้น
สองต้นสมบูรณ์ขนาดเลย
สองต้นเรียงกันเลยเนาะ
มันอยากจีบกันโพดบ่ เอามา
ตาม นี่ไงนี่ไง
นี่แค่ตะลุกแล้วงามเลยเหรอ
แคนตาลู หมักแตงอันหน่วยอัน
หน่วยเขียวตัวนี้ของเรานะ
หน่วยเขียวบ่นี่ บ่แม่นหน่วยขาวๆน่ะบ่
บ่สีเขียวตัวนี้
อยากเบิดแล้วน้องเนย สวนข้าวโพดเฮาเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
เอาเต็มเลย นะจังหวะแต่แบบว่าอย่าเอาเต็มได้
แม่ย่าปลูกบักอื้อ ไปอีกได้นี่พี่น้องแถวนี้นะ
มันเหนียว
ปลูกบักอื้อ เบี้ยบักแตงก็บ่อยากงามปานใดเนาะแถวนี้
เอาเปียกเอาเปียก
ผักขะแยงที่มันปรุงใหม่นี่
นี่พอดาวมันบ่มีหยัง
หอมๆเลยแบบนี้ใส่
อันนี้มีหยัง เบี้ยวแคตตาลูปต้น
อันว่าเอ้ย เอ้า เอาเอ้ย มาพี่มาพี่ อยู่กับย่า ย่าเอา
เห่าอยู่ว่าเนาะ
<laughs>
เก็บเป็นเห่าอยู่ว่าเนาะ
เพิ่นด่าเพิ่นหายเนาะ
นั่นแหละหั่นแหละ เออ สองเที่ยแล้ว
โอ้แม่ย่าอันเอาผ้า เคียงบ่าเลยบัดนี้ ผ้าขม่าบ่ผ้าตะโล ผ้าตะโลฮัดคอฮัดก้นเลยบ่ลูก
บ่หัดทำดอก
<laughs> เจีย นี่แหละ
ยังหน่อยยังน้ำตาลอะ
มากดอก
ได้มาแต่ไส
ดูก็โคตร
นั่น สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุงลูกเอ้ย
ฮะ
สบายดีป่ะลุงเลย
เอ้ยเสียงหยำผู้พี่น้องเอ้ยสบายดีก่อน
ไป สบายดีไหม
คือไก่
ถูกเร็ว ดึงลงนะคะสูงเพิ่นน่ะ
มาแล้วจ้ะนะ
<laughs> ขาน้อยๆ
แม่น้อยจะเคยเห็นกับพอได้บ่อยๆค่ะ
เกียร์นั่นนี่แหละ
แล้วปะด้วยค่ะ
บ่อย่ามันตก น่ะยะได้เลย
คือหล่อแท้เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ที่ได้เนี่ย
เลย เนี่ยลูก มื้อนี้งัวเรามางัวเราบ่ได้ไปมื้อนี้เรากินเท่าใกล้ๆนี่แหละ
พอได้เราหดแคนตาลู เขาจะหด
ไปไป
เราหดมา
ไปทิม
ถ้าจะลึกพอได้ก็หด
<laughs>
โอ๊ยเบาแท้
ไปสร้างเฮือน มื้อนี้ครึมๆเนาะน้องเนยบ่แดดเนาะมื้อนี้
เท่านี้บ่ได้
ถ้าไปอยู่เป้มันจะอยากลง
ให้นั่งเล่นมันก็
เขามานั่งหลินบ่
เบิดแล้วบ่จับซ้ายเดี๋ยวสิติดจัก
เออยังบอกว่า
เอาไปให้ไปผุนน้ำ
นี่ก็เอาหน่อยแท้ค่ะเอาหน่อยมันเอาบ่ได้
อันนี้
ไม่ค่อยรู้เนาะ
ให้จับลง
จับซ้าย
พากันกินข้าวแล้วแล้วก็ซอยกันหดผัก
เพิ่มเยอะ
ปลูกแคนตาลูปแล้วก็ปลูกข้าวโพดบักแตง ถั่ว ครบเครื่องปีนี้ปีหน้าก็ ปลูกคือเก่าหั่นแหละจ้ะ
ซอยก็ได้ไป
ก็ปลูก
เต้นอีกพอแล้ว
พอแล้ว มันเต็มมันไว้ได้
จะกันเห็นดีๆในซ้ายว่างั้นนั่นน่ะ เป็นอยู่เลย
มันไหลแห้งคราวเดียว
คนโคตรสวยแบบนี้โอ้โหย ตึ๊ดหมดเลย
สบายดีปะลูกแน่
สบายดีป่าลุงบ่ขอยผักคนอย่างหน่อยเลยเนาะ
ฮะ
สบายดีป่าลุงคันโคตรสวนคนสีอันนี้มันบ่พอสัตว์เลย
ใครแต่ว่าบ่ได้ตักน้ำไกลอะไรพี่น้องเอ้ยเอาพุ้ยมาตั้งวางกลางแล้วก็ตักโพดบัดนี้
เออเรื่องไหน
บ่ได้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเด็กน้อยก็
เนี่ย
สิบ่เมื่อยปานใด ว่าบ่ได้ตักน้ำไกลบัดนี้
ว่าตักกระเทียม
ใช่โอ้โห เด้นี่พี่น้อง พี่น้องก็อยากเบิ่งอยู่ว่าซั่นบ่าวดาวนี่ฉลาดมากเลย แม่นนี่แหละตักตัดหญ้านี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งเอาในคลิปของเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็เฮาก็ เอามาเฮ็ดลองเบิ่งว่ะเอามาซื้อมาใส่ลองเบิ่งหัวปม ซื้อมาใส่ลองเบิ่งก็ได้ อยากเต็มแล้วบ่เฮ้ย อยากเต็มแล้วบ่ โอ้เร่งแห้งแท้เฮ้ยหัวหน้านี่ก็ได้ โอ้เป็ดก็ลอยน้ำแซวแซวอยู่ปะลุงเอ้ย เด้ นี่แต่เสียงเร่ง แต่ว่าก็บ่ได้เปลืองน้ำมันแห้งดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เปลืองน้ำมันหลาย ก็เทื่อนึงใส่เทื่อนึงก็ได้หลาย ดูดได้ 2-3 เทื่อ
น้ำเต็ม
ยังว่า เต็มแล้วเนย กับแม่ย่าเพิ่นแม่ย่าก็ดมทูดมถูดอยู่พี่น้องเอ้ย แพงแหละนะ แพงหลาน ปู่ บ่ได้ออกมาปู่นะอยู่บ้านพี่น้องเราหนาว ในเฮือนพู้นแหละเพราะว่าออกมากะ บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็อยู่บ้าน งัวก็ปล่อยมันกินไม่แต่รัดมันไว้ซื่อเนาะช่วงนี้เขาเจ้าก็ปล่อยเบิดแล้วงัวก็ ย้านแต่มันไปไกลแล้วก็ป้องมาเนาะ
พ่อ ได้จะกลัวแล้วฮะ โอ้ปลาเลยท้ายมันหน้ามัน
ผู้เอาไปใส่ทางผู้เลย
ทางนะติดไว้
ไปใส่ไห้ผู้
พูดแล้วก่อน พูดแล้วก็สิได้ดูดตัวนี้เต็มแล้วก็เมื่อที่นี่นะนี่ผมก็ดูด
เอาก็ ลูกจะปากบ่นะ
ผู้ใดเนาะคือมารอแท้เนาะ
ไปจะกินบ่
เฮาได้นี่
กินข้าวทิ้ง
ฮะ เฮาได้นี่นะ แซ่บบ่
กินกดเลย
แซ่บบ่
ตาบ่มีกกไอ้แม่ตาบ่มีกกกับบ่หดบ่
โหดลูกแม่ย่าปลูกบักอึ
โอ้โหลูกเกดนั่นเลยก็กินหัก ม่วนโอ้
โอ้ยแซ่บแท้ในได้หานาแม่
ฮะ
ในมันได้
เดี๋ยวไหนเลย
ฮอดในแล้วพอแล้ว
โอ้ ใช่
มันก็คายอยู่แล้วมันก็ ในมันบ่กินหรอกบ่กินในมัน ถ้าบ่มีแนวอันเลาะ
อาหารนะซ่าอาหารนะซ่า
เอาแม่นะตาบักสิดา โอ้โหมันก็ห่วง หายแล้วบาดนี้
กำไว้ผมเห็น อุ้ย
แซ่บบ่แอะแอะดูแอะแอะในมันได้หะลูก
บ่แม่นใน
มันเป็นอะไรก็
พ่อลูกพ่อ
พ่อ
เป็นสีขาว ขี้ดินเป็นสีขาว
ที่ดิน ห่วย
ขอน้ำเอ้ยอย่ากินนะฮะมันเลย
อย่าปินมาหามันอย่าปิน พุ่น
กินมาหาน้องได้
อ้าวเนยเพิ่นว่า
ขอคืน นะซ่า
ลืม
แม่อยากกินหมกชิดา
ชดาบ่ม
กินน้ำกันเลยให้นะ
ี
ให้เนยกินน้ำแม่นะจ้าเอ้ย
ไปกิน
เอาปันกันกิน
อย่าปากแล้วผู้จะเห็นอะไรกัน
ยังมีหมากเดียว
ธิดาหล่อตาคน
มื้อน่ะพอดาวก็ได้หมากนึงนะหั่นนั่นแหละ
อุ้ยขอคืน
โอ้ยเอาคืนได้พี่น้องของแขกเปิดโอ้ยมาอยู่กับแม่มาบัดนี้
ไปกินแม่ไป เอาผักมาปลูกก่อน
ตามมาลูก
ไปสิพูดผักอันนั้นเลย
ไปอยู่นะแม่ปะป้าแม่พาไปเล่นไห้ปะ
ไปบ่ ดูก่อนเอาก่อน
ดึงลงเสือร้านน่ะดึงลงก่อน จะมาหายเป็นเทลูกไผนี่นี่
ห้อยพวกนั้นกินน้ำเขาด้วยฮะ ว้า
ให้เขานะไปใส่
ไทย
บ่มีบ่มี
เที่ยวกระตัวกระตัวอยู่นะครับจะไม่ได้ใส่ได้ใส่
ใส่
เอาขึ้นมาเถิดเลยเอ้ย กระติกมันตักยากคือว่าแหละ เอาซะมาแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นพอเราซื้อให้
บัวนะ
มื้อนี้อดทนเอาก่อน
มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียน
ไปแล้ววันเสาร์เอ้ย
หัววันจันทร์กับผัก
พักยังวันยังนี้
หัว ไว้พามเดี๋ยวไป วันค้าง
อ้าวต้นนี้งามอันนี้ไหม
ไป อยากได้แบบนี้เบิดคุ้มบ่ <laughs> ตัวได้รอดก็ได้กินนะหำตัวได้บ่รอดก็บ่ได้กิน
สิ่งไปเอา เบียร์แค่ตะลุกอยู่แล้ว อืม คือว่ามือแรงบ่
อ่ะมื้อแรกก็จะเฮ็ดอันคนฝุ่นคนหยังจ้ะ
คือว่าเขาหนาเขาในเมืองเขามา เรื่องมาก
แล้วป่านนี้คือไปเฮิงแท้
อย่าเล่าอันเป็นโรคขีมเบิดนะ
แม่นหั้นแหละ
ตัวเสียดายนะ
เสร็จแล้วก็บ่เอาแล้วก็ลงสิมันหลายโพด
เป็นโรคขีมเบิดกันแล้วลูกนะ
อย่าไปลกได้
ปลูกเถอะ ปลูกเป็นโรคต้นมันก็ปวดคอได้ลูกมาเป็นคนปลูกได้
โอ้ยก็แพงอยู่
พอจะไปล็อกได้ค่ะ
มื้อนี้นะลืมซื่อๆได้พี่น้องจังใส่นะ คันบอกให้ฮู้จักก็พอแห้งอีกแล้ว เออสิลองเว้าเบิ่งฮะ
คือรอแท้ใส่หมวกคือรอแท้
คือใส่หมวกคือรอแท้มื้อนี้ เออลืมแล้วลืมแล้ว
ใส่หมวกขึ้นรอแท้
ใส่หมวกคือรอได้เฮ้ย
อย่าได้อย่าได้
อะไรไม่วางนะเนี่ยใส่หมวกขึ้นรอแท้
พอแล้วน้องลืมไปละปันนี่
ใส่หมวกขึ้นรอแท้
รอข่อยแล้วคนรอ
ใส่หมวกขึ้นรอแท้
ข่อยน่ะมันคนรอโอ้ไม่เลยได้ <laughs> เออเออ
โพด หมวกกระโพด
บุกเป็นบ่
เนย อยากให้เราไปแข่งหัวกับเขานะ
โอ้ยถ้านายอยากช่วยกลัว
ไอ้
หัวเลย
น่าจะ
อยากช่วยอยากหัวถ้านอน โอ้ย
ไปแล้วหัวหน้าการไปแล้ว
เออปล่อยให้เฮียนหัวให้ได้เล่นนี่ไผกินขนมปูยักควมได้นี่ถิ่มไปทุกที่ ไปจูดนะฮะ
ให้หมดกิน
มาเอาฮะ
เรียกหัวกัน
บ่บ่ หัวบ่สุดน่ะนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อพามาห้ามเลาะเล่นอยู่แถวสวนนี่แหละ